ย่างซื่อ
อืม
ยืนอยู่นั่นก่อนถ่ายรูป
อันนามา
ตรงนี้สวย
โอเค จักหน่อยกัน
ทุ่งนาบรรยากาศ
งามแต่ว่าฮ้อน
มันร้อน มันยามมื้อเช้ามันดีแล้วแต่ว่าเสียอย่างเดียวเราบ่ได้ย่างอ้อมมานี่
สวย เออแม่นแต่ว่าเขาก็ไปนั่งเล่นในหั้นปะ
ไป จะไปอยู่มันร้อนคัก
ปะ อาท้ายให้อันหม้องนี้จักทาง
ใหญ่จนว่าย่างบ่ฮอด เหนื่อย
เมื่อยอีหลีล่ะ
เหนื่อยตากแดดจะบ่
อ้า เออ
งามก็งามแต่ว่าร้อน
เออ
อืม ไปทำมันเอี้ยแบบบ่อย
เดี๋ยวโฟกัสกัน
มื้อเช้านี้เห็นมันอยู่เดะแต่บ่เห็นทางนี้แหม
อ๋อ
แต่ว่าอัศวินขี่ม้า
เบิ่งด้วยจ้า เบิ่งด้วยจ้าหางมา <laughs> เบิ่งหางมาเอ้า มาตอนไหนเนี่ย เออ
มันสวยจริงนะ แต่มันเหนื่อย ไม่เป็นไรทนได้
ไปฮะ ไปเฮาขึ้นไปเทิงอีกหามีหม้องนั่ง
มองซ้ายเจ้ต้องขึ้นไปทางนั้น
กับ
เออ เรื่องใหญ่โตเห็นไหม อ๋อมีคาเฟ่ด้วย
ไปกินไหม
คาเฟ่รีสอร์ทโอ้ยจะไปหานั่งกินน้ำกันกินเย็นอยู่ในหั้นแหล้ว
เออ เย็นเย็น ไปเงิดมันหยัง
เออ นั่นไง มีทุกอย่างเลยล่ะ ซอลิดก็มี คาเฟ่ก็มี
ไป
โอ้
ข้างในใช่ไหม
เออ
ไปไป
โอ้ยมันก็น่า พู้นน่ะเห็น เอามาถ่ายให้หน่อย
มา
นี่กู้